สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กับผม F Pongpitak ครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายการอะไรก็ช่างแม่งมาแล้วกันคุณผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าเราไปดูหัวข้อของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะครับมันเกิดขึ้นจากตอนที่ผมเนี่ยได้ทำการไถหน้า Facebook อีกเช่นเคยครับแล้วทีนี้เนี่ยมันมีเพจเพจหนึ่งครับตัดไฮไลท์เกี่ยวกับหนังในอดีตเรื่องหนึ่งขึ้นมาซึ่งพอผมเห็นปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเด็กยุค เก้าสิบ เนี่ยยังไงก็ต้องรู้จักหนังเรื่องนี้แล้วก็ตัวเอกของหนังเรื่องนี้แน่นอนแต่ทีนี้เนี่ยผมเกิดความสงสัยว่าไอ้ประวัติของบุคคลคนนี้ในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่หรือไม่หรือว่าคนคนนี้เป็นเพียงแค่วรรณกรรมหรือวรรณนิยายผมก็เลยตัดสินใจไปค้นประวัติของคนคนนี้เลยครับซึ่งต้องบอกเลยว่าผลที่ออกมานั้นน่าทึ่งมากๆเพราะคนคนนี้มีตัวตนจริงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยโดยคนคนนั้นนะครับได้ฉายาว่าผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมที่สุดในจีนในสมัยก่อนเลยนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเราพูดมาขนาดนี้แล้วนั้นมันก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านเปาบุ้นจิ้นนั่นเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าประวัติของท่านเปาบุ้นจิ้นจริงๆแล้วนั้นเป็นมาอะไรยังไงประวัติของท่านมันจะเหมือนกับในนิยายหรือว่าละครที่เราเคยดูตอนเด็กๆหรือเปล่าแล้วก็มีคำถามหนึ่งคำถามที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยเหมือนผมเลยก็คือทำไมเปาบุ้นจิ้นถึงต้องหน้าดำและทำไมถึงต้องมีเสี้ยวพระจันทร์อยู่บนหน้าผากด้วยเอาเป็นว่าตรงนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลมาหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคำตอบนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับเอาเป็นว่าเพื่อเป็นการรอช้าครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมรบกวนผู้ชมนิดนึงครับช่วยกันเลื่อนเมาส์นะฮะเอานิ้วนะครับไปจิ้มที่กดไลค์และข้างๆกดไลค์ไปกดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยถ้าคลิปนี้นะครับไลค์ถึงสัก เจ็ดพัน ไลค์เนี่ยบอกเลยว่าผมจะใจฟูมากๆยังไงช่วยกดไลค์นะครับให้ถึง เจ็ดพัน ไลค์และช่วยกดแชร์ให้ถึง เจ็ดพัน แชร์ด้วยนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงผมฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยละกันนะฮะและถ้าเกิดคุณผู้ชมกดไลค์กันแล้วกดแชร์กันแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าแต่ว่าอีกนิดนึงฮะวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมเกมเกมหนึ่งครับที่เขาว่ากันว่าเถื่อนมากไม่เก๋าจริงอยู่ไม่ได้ฮะซึ่งเกมเกมนั้นเนี่ยจะเป็นเกมอะไรไปไม่ได้นอกจาก Arena Breakout นั่นเองครับผม คือต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าสำหรับ Arena Breakout นี้นะครับเป็นเกมที่มาแรงมากๆเลยนะตอนนี้เลยถึงขั้นที่ว่าในงานเกม ที จี เอส หรือว่า Thailand Game Show ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยเกม Arena Breakout นะครับได้รับรางวัล Best Mobile Game Winner มาเลยทีเดียวด้วยซึ่งถามว่าทำไมได้ล่ะก็ต้องบอกเลยว่าเกม Arena Breakout นั้นเป็นเกมทำลายกฎเกม เอฟ พี เอส แบบเดิมๆที่ผสมผสานระหว่างการยิงการ loot ของแล้วก็การเอาชีวิตรอดออกจาก map ด้วยและพอหลังจากที่เอาชีวิตรอดไปแล้วเนี่ยก็เอาของเหล่านั้นนะครับไปขายแลกเงินมาเพื่อมาแต่งเซตมาแต่งอาวุธให้เราเนี่ยได้ลงไปในสงครามรอบหน้าต่อนั่นเองครับโอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นแนวเกมใหม่ที่น่าสนใจจริงๆและที่สำคัญกว่านั้นครับตอนนี้ Arena Breakout นะฮะเขามีกิจกรรมพิเศษอย่าง BREAKร้อย OUT ล้านอยู่นะตอนนี้ฮะซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้นะครับทุกคนเนี่ยสามารถมีโอกาสได้รับเงินรางวัลจากกิจกรรมนี้นะครับรวมๆแล้วมูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวฮะโดยกิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดให้ผมพูดคร่าวๆง่ายๆนั่นก็คือสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมนะครับคุณผู้ชมต้องมีเลเวลขั้นต่ำเลเวลห้าขึ้นไปนะฮะจึงจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้โดยคอนเซ็ปต์ง่ายๆของกิจกรรมนี้ก็คือผู้เล่นนะครับที่สามารถนำทรัพยากรหรือว่าของมีค่าทั้งหมดเนี่ยออกมาได้มากที่สุดในหนึ่งเกมนะครับคุณจะถูกบันทึกใน leaderboard นะฮะแล้วก็จะได้รับรางวัลตามประเภทที่ตัวเองสมัครเลยซึ่งประเภทของที่ตัวเองสมัครนั้นก็จะมีตั้งแต่เดี่ยวและทีมเงินรางวัลนะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ขอแนะนำว่าสำหรับใครนะครับที่มั่นใจว่าตัวเองเก่งและสามารถชนะได้แน่นอนเนี่ยให้ลงแม่งทั้งคู่เลยฮะถามว่าทำไมเหรอโอ้โหก็มันได้สองเด้งเลยไงคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก็อย่างที่เกริ่นไปครับยั่วยั่วรางวัลกันนิดนึงครับเพราะรางวัลของกิจกรรมนี้นะฮะรวมทั้งสิ้นมีมากถึงหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวเอาเป็นว่าใครที่เป็นสายจริงจังเกมเมอร์นะครับที่อยากจะเล่นเกมเราได้ตังค์จริงๆมั่นใจในฝีมือนะฮะพวกคุณก็เอาฝีมือมาแลกกับเงินดูเลยแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่หาเงินได้จากการเล่นเกมอย่างแน่นอนครับผมวู้ฮู้ เอาเป็นว่าสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ลองมาลองลงแล้วก็เล่นกันได้นะมีตั้งแต่ สิบสอง ธันวาถึง เจ็ด มกราคมปี หกสิบเจ็ด ปีหน้านู่นเลยยังไงก็อย่าลืมโหลด ArenaBreakout ได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้ description นี้หรือว่า top comment แล้วก็มาเล่นกันได้แล้วก็อย่าลืมไปลงกิจกรรมกันด้วยนะครับอ่าและนี่ก็คือเกมโหดๆที่สำหรับคนเก่าเท่านั้นที่จะเล่นได้นะครับผมเอาเป็นว่าแนะนำเกมดีๆกันแล้วและถ้าเกิดใครกดดาวน์โหลดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกมมันดาวน์โหลดช้างั้นระหว่างรอดาวน์โหลดครับเดี๋ยวเราไปดูประวัติท่านเปาบุ้นจิ้นกันดีกว่าครับผมไปเลย หากย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าในยุคนั้นนะครับถือว่าเป็นยุคแรกเริ่มในการที่ประเทศเราเนี่ยได้นำซีรีส์หรือหนังต่างๆเข้ามาจากต่างประเทศโดยในยุคนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วที่เป็นกระแสและดังเนี่ยก็จะมาจากจีนไต้หวันแล้วก็เกาหลีเป็นส่วนใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างเช่นภาพจำตัวละครเรื่องราวที่โด่งดังมาจากหน้าประวัติศาสตร์หรือเพลงเปิดประจำเรื่องนั้นก็เป็นที่จดจำของคนดูก็มีเช่นกันครับซึ่งมันก็ได้มีหนึ่งเรื่องครับที่ที่เพลงเปิดเนี่ยมันติดหูมากๆแบบคือเปิดมาปุ๊บรู้เลยว่าเป็นเรื่องอะไรอ่ะบวกกับเรื่องราวที่มันน่าสนใจแนวสืบคดีอีกด้วยเนี่ยมันเลยทำให้เรื่องนี้เนี่ยดังเป็นพลุแตกเลยครับซึ่งเรื่องราวเรื่องนั้นครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเปาบุ้นจิ้นหรือว่าเปาสิงเทียนนั่นเองครับคือถ้าเราพูดถึงเปาบุ้นจิ้นหรืออีกชื่อว่าเปาสิงเทียนเนี่ยมันคือหนังในวรรณกรรมที่ถูกดัดแปลงมาเป็นฉบับคนแสดงซึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยเปาบุ้นจิ้นหรือว่าชายหน้าดำที่มีพระจันทร์อยู่ตรงหน้าผากเนี่ยเขาเป็นเจ้าเมืองไคฟงที่คอยตัดสินคนอื่นๆที่มีคดีเกิดขึ้นในศาลไคฟงซึ่งก็บอกเลยว่ามีเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายและว่ากันว่าท่านเปาบุ้นจิ้นเนี่ยเป็นคนที่มีความยุติธรรมและเฉลียวฉลาดสูง มากๆบางก็ว่าเคยมีประวัติที่ท่านเนี่ยไม่เคยรับสินบนเลยสักครั้งในชีวิตบางก็ว่าท่านเคยหลอกการตัดสินให้คนคนหนึงเนี่ยผิดเพื่อตามหาความจริงในเวลาถัดมาก็มีซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ท่านนั้นมีชื่อเสียงและคนเนี่ยชื่นชอบท่านเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยในหนังหรือว่าซีรีส์ที่เขาผลิตออกมานั้นเป็นอะไรที่ทำออกมาได้สนุกแล้วก็มีการแบบแนวสืบคดีให้น่าค้นหาด้วยบอกเลยว่าเป็นการดัดแปลงมาจากวรรณกรรมที่น่าดูมากๆเลยนั่นเองแต่ถ้าว่าหนังที่มันดังแล้วซีรีส์ที่มันดังแล้วมันก็ยังมีความสงสัยเกิดขึ้นอยู่ดีครับหลายๆคนครับที่ดูเปาบุ้นจิ้นหรือว่าเปาซิงเทียนนี้เนี่ยเขามีการตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าเปาซิงเทียนหรือว่าเปาบุ้นจิ้นนั้นในหน้าบริษัทท่านมีตัวตนจริงๆหรือไม่และถ้าท่านมีตัวตนจริงๆท่านเป็นคนยังไงกันแน่มีนิสัยเหมือนกับในหนังหรือในละครที่เราดูหรือไม่และที่สำคัญที่สุดคือท่านหน้าดำและมีพระจันทร์อยู่บนหน้าผากจริงหรือเปล่านั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่ผมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันและไม่รีรอฮะผมก็รีบไปหาข้อมูลทันทีปรากฏว่าผลที่ออกมาเกี่ยวกับประวัติเปาบุ้นจิ้นตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างน่าสงสารมากๆเพราะเปาบุ้นจิ้นนะครับในวัยเด็กเนี่ยถือว่าเป็นชายคนหนึ่งครับที่ในตอนแรกไม่ได้มีอะไรเลยโดยเปาบุ้นจิ้นนั้นเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนแต่ประวัติของนามสกุลท่านเปาจริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นเชื้อสายขุนนางเก่าที่มีนามสกุลว่าเซินเปาซีซึ่งถือว่าเป็นนามสกุลที่โด่งดังมากๆเมื่อสามร้อยปีก่อนก่อนที่ท่านจะเกิดเลยซึ่งปีที่ท่านเกิดเนี่ยคือปีคศประมาณเก้าเก้าเก้าและย้อนกลับไปเมื่อสามร้อยปีก่อนก็ประมาณปีสักเจ็ดร้อยกว่าๆเนี่ยคือณตอนนั้นนามสกุลเซินเปาซีเนี่ยคือโด่งดังแล้วก็เป็นแบบขุนนางที่แบบมีชื่อเสียงมากเลยก็ว่าได้แต่กลายเป็นว่านามสกุลนี้เนี่ยก็ได้หมดอำนาจมาในเวลาต่อไปสุดท้ายแล้วท่านเปาเนี่ยก็เกิดมากลายเป็นลูกคนธรรมดาหรือลูกชาวนาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนั่นเองครับแต่ต่อให้จะเป็นลูกชาวนาก็ตามท่านเปานะครับก็ยังไม่ย่อท้อต่อชะตาที่ถูกกำหนดมาเพราะท่านเนี่ยตั้งใจบากบั่นเรียนหนังสือเป็นอย่างมากจนท่านเนี่ยสามารถสอบจอหวนได้สำเร็จในวัยเพียงแค่ยี่สิบเก้าปีเพียงเท่านั้นเองซึ่งถือว่ามันไวมากๆเลยและเผื่อใครไม่เห็นภาพนะครับผมจะอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆว่าจอหวนเนี่ยก็เหมือนเป็นระบบราชการในสมัยนั้นที่จะมีการสอบอยู่ประมาณห้าระดับด้วยกันซึ่งท่านเปาเนี่ยฉลาดแบบฉลาดมากๆเลยนะเพียงแค่วัยยี่สิบเก้าเนี่ยท่านสามารถสอบจอหวนในระดับสูงสุดได้สำเร็จซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านน่ะเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่วัยอายุเพียงแค่ยี่สิบเก้าเพียงเท่านั้นเองเลยครับแต่ในเวลาถัดมาครับหลังจากที่ท่านประสบความสำเร็จและเข้าราชการไปได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นมันก็เกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนื่องจากว่าสุขภาพของพ่อแม่ท่านเปาเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าอายุเนี่ยก็มากขึ้นแล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยก็ลุมเล้ามากขึ้นสุดท้ายครับท่านเปาฮะจึงต้องลาราชการและกลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ในที่สุดนั่นเองและจากบริษัทนะครับท่านเปาเนี่ยได้ทิ้งราชการไปถึงสิบปีเลยทีเดียวแต่หลังจากที่พ่อแม่ท่านเปาเนี่ยได้เสียชีวิตไปแล้วท่านก็กลับมารับใช้ราชการต่อในที่สุดนั่นเองครับซึ่งหลังจากที่ท่านเปากลับมาทำงานในราชการในวัยสามสิบย่างสี่สิบนั้นเนี่ยยศแรกที่ท่านได้รับเลยเนี่ยนั่นก็คือผู้การนครเทียนฉางหรือผู้ช่วยฮ่องเต้ที่คอยรับฟังเสียงจากประชาชนและสรุปให้ฮ่องเต้ฟังว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งในบางครั้งบางคราวครับที่ฮ่องเต้เนี่ยไม่สะดวกหรือว่าเรื่องร้องเรียนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากท่านเปานะครับก็จะจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดเองซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านเนี่ยจัดการเรื่องราวเหล่านี้หรือเรื่องยิบยิบย่อยๆเนี่ยได้ดีมากๆจนใช้คำว่าประชาชนในนครเทียงฉานเนี่ยนับถือและชอบท่านมากๆเลยเพราะท่านนั้นที่ช่วยเหลือและตัดสินเรื่องราวของประชาชนเนี่ยอย่างเป็นธรรมสุดๆหรือบางคดีที่มีเล่ห์ลมคมในเนี่ยท่านก็ยังใช้ปัญญาอันฉลาดหลากแหลมของท่านเนี่ยหักเหลี่ยมคนคดโกงจนทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยยอมรับในคดีที่ท่านเนี่ยตัดสินมันแล้วก็มีเช่นกันครับหลังจากนั้นผลงานของท่านนะครับก็มีออกมาให้ประจักษ์เรื่อยๆจนสุดท้ายครับท่านได้ถูกอัพระดับยศและย้ายไปทำงานอีกสองเมืองเลยนั่นก็คือเมืองตวนโจและเมืองไข่ฟงนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเมืองตวนโจนั้นเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายท่านก็ทำผลงานไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ถ้าพูดถึงเมืองไคฟงนี้เลยเนี่ยบอกเลยว่าตอนที่ท่านย้ายมานั้นในตอนแรกเนี่ยท่านเนี่ยมียศไม่ได้สูงอะไรมากมายแต่หลังจากที่ท่านเนี่ยทำผลงานมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนท่านเนี่ยได้อัพยศมาถึงผู้ว่าการนครหรือผู้ตัดสินสูงสุดในเมืองได้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังจากนั้นผลงานของท่านนั้นก็เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนมากมายเลยเพราะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมองว่าเฮ้ยมันแบบผิดหูผิดตามันดูแบบขัดความเจริญบ้านเมืองเนี่ยท่านจิ้มนิ้วสั่งทุกอย่างให้แก้ไขเลยครับนั่นเลยทำให้กลายเป็นว่าผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยแทนที่จะตกไปอยู่ในผู้มีอิทธิพลกลับกลายเป็นว่าผลประโยชน์เหล่านั้นกลับมาสู่ประชาชนแทบทั้งหมดเลยก็ว่าได้นั่นเลยทำให้ท่านเปาบุ้นจิ้นนั้นเนี่ยเริ่มมีประชาชนเนี่ยมาชอบพอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ในทางกลับกันเนี่ยก็มีชนชั้นสูงหรือว่าผู้มีอิทธิพลนั้นเริ่มไม่ค่อยชอบใจท่านเปาบุ้นจิ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันตรงนี้เนี่ยก็เลยมีข่าวเสียถูกปล่อยออกมาเป็นข่าว fake news บ้างเป็นข่าวลวงบ้างจนสุดท้ายนะครับท่านเปาเนี่ยก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆจนอายุประมาณหกสิบสามปีท่านก็เสียชีวิตในที่สุดและนั่นก็กลายเป็นการปิดตำนานเปาบุ้นจิ้นในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราไม่เคยรู้หรือว่าหลายๆคนแทบจะไม่รู้นั่นเองครับและนี่ก็คือประวัติเบื้องต้นเกี่ยวกับท่านเปาบุ้นจิ้นในฉบับจริงในหน้าประวัติศาสตร์นั่นเองซึ่งผมว่าหลายๆคนเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะอยากรู้เกี่ยวกับคดีหรือเรื่องต่างๆที่ท่านเปาเนี่ยเคยทำหรือว่าเคยช่วยประชาชนไว้ว่ามีอะไรบ้างตรงนี้เนี่ยก็สามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมได้กับอากูเกิลได้เลยนะเพราะมันมีเขียนไว้หมดจริงๆแต่ผมเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นลึกมากมายเพราะถ้าเกิดลงรายละเอียดแบบเชิงลึกจริงๆเนี่ยสองชั่วโมงก็ไม่น่าพอครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็กลับมาสู่เนื้อหาหรือว่าสิ่งที่เราสนใจกันต่อนั่นก็คือคำถามที่มีหลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามเหมือนผมเลยนั่นก็คือสรุปแล้วท่านเปาหน้าดำจริงหรือไม่และบนหน้าผากท่านเปาเนี่ยมีพระจันทร์เหมือนกับในละครจริงหรือเปล่าตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นคำถามยอดฮิตมากซึ่งผมเนี่ยก็ไปค้นหาข้อมูลมาปรากฏว่ามันมีอยู่สามทฤษฎีด้วยกันครับนั่นก็คือ หนึ่งที่ท่านเปาหน้าบึ้งเนี่ยก็เพราะว่าเพี้ยนมาจากคำว่าหน้าดำครับคือต้องบอกอย่างนี้ว่าด้วยความที่ว่าท่านเปาบุ้นจิ้นในประวัติศาสตร์ว่ากันว่าท่านนั้นเป็นคนที่หน้าตึงหน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลาการที่จะเห็นท่านเปายิ้มนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนั่นเลยทำให้คนรู้สึกว่าท่านเนี่ยไม่เคยส่งยิ้มให้ใครเห็นและทำหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาจนทำให้สีหน้าเนี่ยดูหมองคล้ำและหน้าดำไปเลยนั่นเลยทำให้คนเนี่ยเริ่มพูดต่อๆกันมาแล้วก็เพี้ยนจากหน้าบึ้งเป็นหน้าดำและคดเคี้ยวที่สุดนั่นเองฮะต่อมาครับทฤษฎีที่สองครับนั่นก็คือการเล่นงิ้วครับคือสำหรับการเล่นงิ้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมอาจจะมีข้อมูลที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็อาจจะผิวเผินนะแต่ถ้าเอาตามข้อมูลที่รู้มานั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วการเล่นงิ้วนั้นคนดูกับคนแสดงเนี่ยจะอยู่ห่างกันมากๆเพราะฉะนั้นการแสดงเนี่ยเลยต้องมีการแต่งองค์ทรงเครื่องให้มีสีสันที่เด่นชัดพอควรเลยและในตามความเชื่อหรือตำราของงิ้วนั้นสำหรับสีดำนั้นคือสีแห่งความซื่อตรงเพราะฉะนั้นในการแสดงงิ้วเกี่ยวกับเรื่องของท่านเปาบุ้นจิ้นเนี่ยมันเลยทำให้คนที่ต้องแสดงเป็นท่านเปาเนี่ยต้องทาหน้าสีดำเป็นเอกลักษณ์คนเดียวอยู่นั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นทฤษฎีที่สองที่เกี่ยวข้องกับท่านเปาหน้าดำนั่นเองต่อมาอันสุดท้ายครับนั่นก็คือเรื่องของตำนานเปาบุ้นจิ้นนั่นเองครับคืออันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตำนานที่แบบออกแนวแบบหลุดโลกไปเลยนะถ้าฟังแล้วแบบดูเวอร์หรืออะไรก็ขอประทานอภัยด้วยแต่นี่คือผมรวมทฤษฎีมาจริงคือตำนานเรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาแบบฉบับเต็มเลยเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจยากแต่ผมจะสรุปเป็นภาษาชาวบ้านให้ฟังเลยแล้วกันว่าคือในยุคยุคนั้นครับฮ่องเต้ซ่งเหรินจงหรือว่าฮ่องเต้ในยุคนั้นเนี่ยก่อนที่เขาจะเกิดเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีนิมิตครับเขาเนี่ยมีนิมิตที่ว่าเขาเนี่ยรู้เลยว่าในอนาคตเขาจะต้องเป็นฮ่องเต้อย่างแน่นอนทีนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่อยากเป็นเลยเพราะว่าบ้านเมืองในตอนนั้นเนี่ยคือวุ่นวายมากก็เลยเหมือนกับไปขอกับทวยเทพหรือว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยว่าอยากจะให้ช่วยเหลือหน่อยสุดท้ายครับก็เลยกลายเป็นว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยก็เลยส่งตัวช่วยมาสองตัวครับนั่นก็คือดาวบุญกับดาวบูมานั่นเองซึ่งสองคนนี้นะครับจะเป็นเหมือนกัลยาณมิตรนะครับที่คอยช่วยให้ฮ่องเต้ซ่งเหรินจงเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็แบบมีอะไรก็คือสองคนนี้จะช่วยตลอดเวลานั่นเองซึ่งถ้าเกิดแปลให้เข้าใจง่ายๆสำหรับดาวบุญกับดาวบูนะครับนั่นก็คือดาวบุญเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาดีฉลาดแต่ไม่เก่งเรื่องการรบส่วนดาวบูนะฮะจะเก่งเรื่องการรบแต่ไม่หล่อแล้วก็หน้าดำอะไรกันประมาณนั้นนั่นแหละแล้วทีนี้เนี่ยเวลาก็ล่วงเลยผ่านมาจนกลายเป็นว่าซ่งเหรินจงได้เป็นฮ่องเต้แล้วนั้นณตอนนั้นนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นก็คือณตอนนั้นทางฮ่องเต้ซ่งเหรินจงเนี่ยได้มีการเปิดศึกกับอีกเมืองที่เจ้าเมืองณตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยงามมากๆแถมผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยังมีอาวุธในตำนานอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในความคิดของท่านเนี่ยต่อให้ส่งดาวบูไปสู้ก็คงจะไม่ไหวเพราะทางฝั่งนั้นมีอาวุธในตำนานอยู่ท่านก็เลยกลับกันส่งเป็นดาวบุญเนี่ยไปต่อสู้แทนนั่นเองและผลที่ออกมาครับมันกลายเป็นว่าทางซ่งเหรินจงฮะชนะศึกนี้เฉยเลยครับเพราะดาวบุญเนี่ยใช้ความหน้าตาดีหว่านเสน่ห์จนอีกฝั่งเนี่ยยอมสยบแล้วก็กลายเป็นตำนานจนมาถึงทุกวันนี้เลยส่วนดาวบูครับที่ไม่ได้ไปบูแล้วนั้นก็ต้องกลับมาทำงานเป็นข้าราชการแทนซึ่งดาวบูเนี่ยก็แบบโอ้โหมีหน้าตาที่เข้มขรึมหน้าตึงหน้าดำอยู่แล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยกลัวแล้วมองว่าคนคนนี้เนี่ยแบบดูแบบหน้าเกรงขามตลอดเวลาหรือถ้าเกิดให้พูดตรงๆเลยก็คือคนคนนี้ตามตำนานนั้นนั่นก็คือเปาบุ้นจิ้นนั่นเองครับอ่า และนี่ก็คือประวัติของท่านเปานะแล้วก็ที่มาว่าทำไมท่านเปาถึงหน้าดำนั่นเองครับส่วนเรื่องของพระจันทร์บนหน้าผากเขาว่ากันว่าก็เป็นอีกหนึ่งตามความเชื่อนะในตำนานของส้นเหรินจงด้วยเนาะว่าแบบพระจันทร์นี้เนี่ยเปรียบเสมือนความเที่ยงตรงความชอบธรรมอะไรแบบนี้ก็เลยจะต้องมีแบบเป็นตัวแทนที่อยู่บนหน้าผากของเปาบุ้นจิ้นอะไรแบบนั้นนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยผมสรุปให้ฟังสั้นๆเฉยๆนะแต่ก็บอกเลยว่าเป็นเรื่องค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนั่นเองเอาล่ะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับท่านเปาบุ้นจิ้นหรือว่าเปาบุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่าของเรานั่นเองครับโอ้โหฟังกันแล้วผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทึ่งเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกไว้ด้วยละกันนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าต้นคลิปมันจะมีคนข้องใจเกี่ยวกับเรื่องของ Arena Breakout ว่าเฮ้ยพี่เอฟพี่เอฟเล่นเก่งจริงหรือเปล่าพี่เอฟเล่นเทพจริงหรือไม่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่นโชว์สักเกมสองเกมละกันป่ะเดี๋ยวเป็นยังไงพาไปดูไฮไลท์เกมที่ผมเล่นละกันครับไปสำหรับเกมแรกโอ้โหเปิดมานี่บอกเลยว่านี่คือ ไอ ดี ของผมจริงๆนะแต่แม่งมีคนตั้งชื่อผมไปผมเลยจะเป็นต้องตั้งชื่อเป็น F Pongpitak อย่างอื่นแทนดูสิชื่อกูเป็นอะไรไปก็ไม่รู้ซะแล้วเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าทีมงานคุณภาพคุณภาพไปหามาจากในกลุ่มขอให้เขาแบกสักทีนะซึ่งต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกเลยครับรู้สึกว่าเหมือนเป็นผู้พิการป่วยติดเตียงมากๆเดินไปไหนก็มีแต่คนอุ้มชูนะจนสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าเกมมันง่ายไปนะครับก็เลยขอโดดหอหน่อยแล้วกัน ปัก
อุ้ยพี่
โอ้โหเจ็บไหมล่ะดูจากเสียง react คนในทีมก็ว่าได้นะ
พี่ขาหักพี่เขาขาหักใครมีพระใครมีแน่เขาบ้าง โดดลงมาจากชั้นบนสุดคิดได้ไงพี่
ไปสู่โหมดจริงจังกันต่อเลยดีกว่านี่ช็อตนี้อยากจะบอกว่ากำลังจะไปเปิดเขานะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเดินเข้าไปจังหวะนี้ยิงแป้งแป้งแป้งเอาละโดนไม่โดนไม่รู้แต่กูรู้แค่ว่านัดสุดท้ายแล้วช็อตต้องเป็นของกูแน่นอนปั๊บ โอ้โหกูโดน last shot ครับและทีนี้เนี่ยก็บุกมาถึงช่วงสุดท้ายนะเนี่ยบอกเลยว่าไอสถานที่ที่อยู่ข้างหน้านี้เนี่ยแม่งโคตร last boss เอาวะไหนๆก็ไหนๆละโซโล่แม่งเลยเข้าไปแล้วกันโอ้โห กูจะบ้าตายเหมือนกูเอาตัวไปรับกระสุนน่ะแต่ยังดีนะทีมเนี่ยช่วยไว้ได้ก่อนเราก็พันแผลเย็บเย็บกันไปทีนี้น้องๆบอกว่าเอาแล้วบอท last boss ออกมาแล้วด้วยความที่ว่าอยากจะหล่ออยากจะเท่อยากจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกูก็ลุยไปเลยครับนัดสุดท้ายยิงเข้าไปในควันป้อง
ล้ม
last shot เท่ปะล่ะอ๋ออย่างน้อยนะกูก็ยัง last shot เข้ามาได้นะคุณผู้ชมและทีนี้ผมก็ receive เพื่อนมาคนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะวิ่งออกกันนะคุณผู้ชมแต่สุดท้ายนะครับไอสัตว์กูเจอคนหรือบอทไม่รู้แต่ว่ากระสุนกูหมดนะกูก็เลยใช้มีดจ้วงแม่งเลยครับผม โอ้โห ได้ช็อตสวยๆงามๆมาอย่างนี้บอกเลยว่าต้องเอาลงคลิปแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นนะ เราก็ออกมาจนสำเร็จจนได้ นั่นเอง บอกเลยว่าฝีปากมีนะฮะแต่ฝีมือไม่มีเลยนะครับผมให้คนอื่นแบกล้วนๆนะครับแต่อย่างน้อยผมก็มีช็อตเอามีดจ้วงนะเว้ยเอออ่ะแล้วก็จบกันไปนะครับสำหรับการเล่น ArenaBreakout Show ในคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าคุณผู้ชมนะครับจะชอบเกมนี้กันและหวังว่าจะได้เจอกันในเกมนะใครที่เจอกันก็สามารถทักทายกันได้นะแต่แบบไม่ต้องใส่โหดมาถึงยิงกันอะไรเลยคือส่วนตัวไม่ได้เก่งเน้นปากแซบฮะ <laughs> ยอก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 เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจเกมสนุกสนุกมันๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ใต้ description นี้หรือจะเป็น top comment นะครับผมก็จะแปะไว้ด้านบนสุดเลยจิ้มลิงก์ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้และอย่าลืมไปลงกิจกรรมเบรกร้อยเอาล้านกันด้วยนะครับผมยังไงผมฝากไว้ด้วยสำหรับ ArenaBreakout ในคลิปคลิปนี้นะฮะ